กูวิ่งไม่ไหวแล้ว
เออ
ไป
เธอมาตบหน้าฉันทำไม
เอาเดี๋ยวเป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรอ่ะ
เอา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  ดูพระเอกดิ
อะไร
เป็นไรอ่ะ
ก็กูอยู่บนหลังม้า
อ๋ออยู่บนหลังม้าแล้วมันต้องควบตลอดเหรอ
เอาม้ามันยังเต้นอยู่นี่หว่า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออ
เอามึงลองที่เราลองที่
ไอ้ห่า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
มึงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองดิ
จริงด้วย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้อีบอยเอาไปเก็บดิเอาไปเก็บไปเก็บ
อ้าว
อ้าวอีจิ๊บหายไม่ได้ดูเขาเล่นกันเลยมั้งน่ะ
มึงเอาไปดูดหรือไปไงเนี่ยเหรอมึงไม่เล่นอย่างกูแล้ว
ไอ้เล่นเหมือนไม่ได้เคี้ยวใบกระท่อมมา
อัศวินนะ กล้าดียังไงมาชนฉันไปจับเขาคู่มันกล้าดียังไงมาชนฉันแบบนี้ฉันเป็นถึงองค์หญิงลูกทิพย์นะทำแบบกับฉันแบบนี้ว่าจะทำไปกันว่าจะได้ว่าจะ
โดนโดน นั่นต้องเจออย่างนั้น
ลพบุรีไปทางไหนวะ
หลงแล้วสิ
แกเป็นใครแกมาทำอย่างนี้กับฉันได้ไงแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันนี่คือกองกูไปแล้วฉันมาแกเป็นพวกนี้ กล้าดียังไงมาทำกับฉันแบบนี้ฉันถึงเป็นถึงองค์หญิงลูกทิพย์มีพระคู่มันแล้วทำไมจะ
เงียบเงียบเงียบซะเงียบ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ถ้าเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชายามิตรชัยอยากมีส่วนร่วมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อะไรนะพ่อคุณเขาเชิญตัวฉันมาไม่มาช่วยเลยแล้วมายังไง
ที่มาเนี่ยจุดประสงค์หลักๆเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยรถส้วมกลับแล้ว แม่มึงยังอยู่ในรถอยู่เลยกุ้ง
เฮ้ยแม่กูออกก่อน
แม่ เอาที่ไผ่ ยังเขียวยังเยี่ยวอยู่เลยเอาลงมาก่อน
ทวีปยังอยู่ในรถ
ไอ้ตะลึงแม่กูอยู่นี่
กุ้ง กุ้งก็ไม่ห่วงแม่เลย
เอาออกมาแล้วเหรอ
ทวีปแกลองไว้ไว้
คิดว่าไปกับรถส้วมแล้ว
อยากเล่นฉากนี้ด้วย
ยังไง
อยากเล่นด้วย
อยากให้เออคุณวิรดาเนี่ยมาด่าผม
อยาก อยากโดนด่าบ้าง
เออ
อยากโดนด่าเหมือนพระเอกกุ้งสุธิราชบ้าง
อืมอืม
ได้นิสัยไม่ดีทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงดูสิฉันเป็นถึงว่าคู่มัน
นี่บอกให้หยุดไงไม่หยุดใช่ไหม
แล้วเธอมาทำอย่างนี้นะฉันได้ยังไงนะ
ท่านแน่ห่วงซะด้วย
แน่แน่นั่นแน่
ไอ้ที่กายห่วงน้องซะด้วย
เฮ้ย อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
การทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฉันเป็นถึงองค์หญิงลูกทิพย์มีพระคู่มันแล้วแล้วเธอมาทำไม
หยุดนะ ไม่หยุดใช่ไหม
นี่ไม่ได้ไม่ได้
กุ้งอะไรล่วงอะอะไรล่วง
ไอ้เจ๊พายพวดพลาดเข้าไปนี่ตดแตกเลยนะ
มันเที่ยว
ทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฉันเป็นถึงองค์หญิงลูกทิพย์แล้วเธอมาชนตัวฉันไปแบบนี้แล้วเธอมาทำอย่างนี้
บอกให้หยุดไง ไม่หยุดอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเจอดี
โอ้ กูว่ามันเคี่ยวมานานแล้วอ่ะ เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่
อย่าให้รู้นะว่ามึงได้กันเองอะ
พูดถึงว่านักเตะ